หืมเดี๋ยวก่อนสิคะ
อะไรกับฟอง
ยายแก่นั่นน่ะ มันจะไม่ตื่นขึ้นมาเหรอคะ
ไม่ตื่นแน่นอนจ้ะ
หืม แบบเนี้ยก็ดีเลยสิคะ แบบนี้พี่ป้องก็ต้องรีบไปอาบน้ำมันสิคะ
โอ้ยอาบทำไมอีกอะไม่ต้องอาบหรอกเดี๋ยวเหงื่อก็ออกอยู่ดีอะ
หืมคืนเนี้ยไปคืนเข้าหอของเรานะคะ พี่ป้องตามใจฟองหน่อยไม่ได้ไง อืม
อืม ก็ได้ ฟอง ก็มาถูหลังได้แล้ว
ค่ะ จริงๆ ฉันไม่เห็นต้องทำอะไรแกเลย เพราะตอนเนี้ย เจ้าสาวของพี่ป้อง ก็คือฉัน ไม่ใช่แก
คุณ คุณ คุณ
พี่ป้องคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิ พี่สังหรณ์ใจอะ ว่ายายแก่ที่มันจะรู้ทันเรา
แหมพี่ป้องคะ พี่ป้องคิดมากไปหรือเปล่าคะ แก่ๆอย่างเงี้ยตามพวกเราไม่ทันหรอกค่ะ ฟองว่า เรารีบเก็บของกันเถอะนะคะจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีอะนะคะ พี่ป้องคะ อย่าลืมของในตู้เซฟด้วยนะคะ
ไม่ลืมหรอกนะ วางแผนมาขนาดนี้แล้วจะลืมได้ไง
จัดการพวกมันได้เลย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ แกตื่นขึ้นมาได้ไงอะ
ตื่นได้ไงอะเหรอ <laughs> นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ว่าพวกแก เล่นผิดคนแล้ว ยีเด็กเมื่อวันศุกร์
ตาฉัน ตาฉัน ทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ย เฮ้ยฟอง ฟองเป็นไรอะ ใครทำอะไรฟองอะ
พี่ปอง ทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ พี่ปอง พี่ปอง พี่ปอง
เฮ้ย นี่น้องชายฉัน ไม่อยู่แล้ว ไม่นะไม่ โอ้ย